อ้าว
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่รันนะคะ จะพามาที่ญี่ปุ่นนะคะ
เมืองทาคายาม่าค่ะ
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะคะ เรามาที่เมือง TAKayama นะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่หนาวมากค่ะ
อย่างนี้เหรอ
เราจึงต้อง
มิลันมาลูกครับ
เราจะต้องข้ามถนนนะคะ ตอนนี้ เห็นรถไหมคะ รถติดมากเลยนะคะ โอเคไหมคะ นี่นะคะคือรถที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้เมืองคายายาม่านะ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะ อยากรู้จังเลยที่นี่เป็นยังไง งั้นเราไปพบกับ เจ้าของของที่นี่เลยนะคะ คุณ ยิงนะคะ
No, I'm not the owner.
สวัสดีค่ะ
อืม
ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะคุณหญิง
ส่วนใหญ่เขาปิดแล้วอะ ห้าโมงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ปิดกัน
คุณหญิงคะ
ค่ะค่ะ
ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
เออเป็นร้านทั่วไปก็ปิดแล้วแหละ
ระวังรถลูกค่ะ
คุณหญิงคะตอนนี้คุณตอนนี้ตลาดอย่างนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สวยมากเลยค่ะ อากาศดีดีค่ะ
ไม่เห็นหน้าคุณหญิงค่ะเห็นแต่หน้าคุณปั๊บ
โอเคค่ะ แต่ตอนนี้เราไปเจอกับ คนที่สร้างสรรค์ตลาด ที่นี่เลยนะคะ คุณ ปั๊บค่ะ คุณปั๊บคะ ช่วยบอกหน่อยค่ะ การสร้างสรรค์ตลาดที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
เออผมไม่ใช่คนสร้างครับตลาดมีมานานแล้ว <laughs> แล้วก็วันนี้คือแค่คุณหญิงแค่พามาเที่ยวเฉยๆนะครับเรามาดื่มด่ำบรรยากาศ
ป๊าป๊า
หนาวเย็น
จบรายการหนูวันนี้
เอ่อ เดี๋ยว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 คนดูก็เห็นหมดสิว่าพี่มิลันเป็นยังไงไม่เอาเอาใหม่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมา มาอยู่กับพี่รันพาเที่ยวค่ะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะ และร้านใกล้ปิดแล้วนะคะ เพราะร้าน พวกนี้จะปิดเวลาห้าโมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็น น้อย น้อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ พี่มิลันจะพาออกตลาดนี้นะคะ อันนี้ชื่อว่าตลาดเช้านะคะ ตอนนี้นะคะ พี่มิลันก็อยู่ที่หน้า ร้านขายซาลาเปานะคะ ตอนนี้คุณหญิงนะคะ ก็ได้ซื้อซาลาเปาไปแล้วค่ะ อันนี้นะคะคือซาลาเปาของที่นี่นะคะ เห็นยังใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหมคะ ลูกกลมมากค่ะจะเป็นของปลอมนะคะ หน้าร้านมีมีเบียร์ให้ด้วยค่ะ จะเป็นที่ญี่ปุ่นนะคะ ชื่อว่าร้าน ชื่อร้าน เดี๋ยวพี่พี่มิลันไปหากันนะคะ
เอ่อ ไม่รู้ค่ะบีบัน เขาขายบีบัน
ชื่อว่าร้านซาลาเปาบิ๊บบันนะคะ ร้านซาลาเปาบิ๊บบันก็คือร้านที่เป็นร้านซาลาเปาแบบที่น่ากินมากนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่
อืมอุ่นดีจัง
อุ่นอุ่น
ของพี่วิรันและ
ลอง
คุณ พ่อของพี่วิรันนะคะกำลัง
เดี๋ยวขอตัวพาพี่มิลันไปทานซาลาเปาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่นะ
กินก่อนนะคะ เดี๋ยว ขอประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาชมกันใหม่กับพี่วิรันพาเที่ยว นะคะ นี่นะคะก็
ไป
ตอนนี้นะคะ ก็กลับมาอยู่กับรายการพี่วิรันพาเที่ยวนะคะ พี่วิรันนะคะจะพาไปเดินชมตลาดยามเช้านะคะ ตามพี่วิรันมาเลยค่ะ
ดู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 
ดูนะคะ เป็นตลาดที่ สวยมากๆใช่ไหมคะจะมีแม่น้ำตรงนี้ด้วยค่ะ เห็นใช่ไหมคะ จะมีที่ข้ามเป็นไม้แบบไม้นะคะ อันนี้ก็คืออะไรไม่รู้ค่ะ พี่วิรันยังไม่รู้เลยค่ะ เป็นอะไรไม่รู้นะคะ เป็นแบบ เป็นแบบของเด็กเล็กนะคะ เอาไว้จับว่ายน้ำนะคะ น้ำนี่หน่อย
อ่ะถ่ายเสร็จก็ปิดแล้วค่อยเปิดใหม่ขา
อัน อันนี้นะคะ คือชมพ่อของพี่วิรันนะคะ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับชื่อคุณพ่อ daddy ครับ คุณพ่อปั๊บ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เดินท่องเที่ยวอยู่ที่ญี่ปุ่นเมือง TAKAYAMA ค่ะ
ค่ะ และ พาไปชมกับแม่พี่วิรันกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยเหรอมะ
แม่หญิงค่ะ เป็นแม่ของมิลันค่ะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่ น่าจะเป็นหมู่บ้านเมืองโบราณปะคะ ไม่
ใช่
คุณแม่ไม่แน่ใจอะค่ะ
โอเค
แต่เรากำลังเดินซ้ายซิ่ง
งั้นเดี๋ยวกลับไปอยู่กับพี่ หมามาบอกว่างั้นกลับไปอยู่
ก็เออเดี๋ยวกลับไปอยู่กับพี่มิลันต่อนะคะ
ตอนนี้นะคะ พี่มิลันก็ได้กลับมาแล้วค่ะ พี่มิลันนะคะ เอ้า ซ่อมอยู่เหรอ
อะไรซ่อม
เนี่ยมันรูปซ่อมอะ
ก็ไม่ได้ซ่อมนี่คะ ก็ถ่ายอยู่ก็ถ่ายอยู่นี่คะ
มี
อะไรนะคะ เอาไหม
พี่มิลันนะคะ จะให้ดูป้ายญี่ปุ่นนะคะ ป้ายญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่านว่าอาริกาโตะโกไซมัสมิโซ นะคะ
ค่ะ
แปลว่า bye bye เจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มิลันนะคะ จะพาไปเที่ยวที่ เดี๋ยวพี่มิลันมานะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นกันเลยว่า พี่มิลันจะพาไปเที่ยวไหน กลับมาอยู่ก่อกับพี่มิลันพาเที่ยวนะคะ พี่มิลันพามาเที่ยวที่ คิคะวารุโกะนะคะ
ชิราคาวาโกะค่ะชิราคาวาโกะ
อยู่ที่ญี่ปุ่น ชิวาคาวาโกะนะคะ
ราคาวาโกะ
ชิราคาวาโกะนะคะ พี่มิลันชอบพูดไม่ชัดมากค่ะ พอพี่มิลันคอยเตือนเตือนเตือน
จ้ะ
พี่มิลัน ก็ยังไม่ได้ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ พี่มิลันได้แล้วนะคะ พี่มิลันนะคะจะให้ดูชิวาคาราโกะนะคะ นี่นะคะ
ราคาวาโกะ
โอเคไหมคะ ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ คือชิวาคา
ชิ ราคา
ชิ ราคาวาโกะ
วาโกะ
ให้ดูรอบๆนะคะ อันนี้ภูเขาอยู่นะคะ
ไม่ได้ค่ะขยับมาตรงนี้นิดนึงค่ะ
อันนั้นคือภูเขาน้ำแข็งนะคะ เห็นขาวๆไหมคะ นั่นแหละคือภูเขาน้ำแข็งนะคะ นี่คือคนที่เดินไปมานะคะ
ยกขึ้นสูงเลยแล้วกดลงนิดนึง
และอันนี้คือพ่อของพี่มิลันนะคะ เดี๋ยวพี่มิลันขออนุญาตใส่แว่นกันแดดแป๊บนึงนะคะ แว่นกันแดดพี่มิลันหาย
อยู่บนรถเข็นค่ะ
อยู่ตรงไหนอะมะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาอยู่ต่อกับพี่มิลันกันนะคะ เดี๋ยว ขอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้า มาใหม่นะคะ ก็กลับมาอยู่ต่อกับพี่มิลันพาเที่ยวนะคะ พี่มิลันนะคะจะพาทัวร์ โอเคไหมคะ พาเที่ยวทั่วเลยนะคะ ทั่วชิราคาวาโกะนะคะ พูดชัดแล้วนะคะ พี่มิลันนะคะ จะให้ไปดูหมู่บ้านเล็กๆ และมีซากุระด้วยนะคะ พี่มิลันจะพาไปดูเลยค่ะ นี่นะคะ คือหมู่บ้านเล็กๆ และซากุระนะคะ พี่มิลันนะคะ จะ ให้ดูนะคะซากุระเห็นใช่ไหมคะ นั่นคือภูเขาน้ำแข็งนะคะ เห็นใช่ไหมคะ ขาวๆอะค่ะ โอเคค่ะ พี่มิลันนะคะ จะให้ไปดู ทุ่งนานะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นข้าวใช่ไหมคะ อันนี้คือทุ่งข้าวนะคะ เอาไว้ปลูกนะคะ ปลูกข้าวที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะไฮโซมากค่ะ ไฮโซตรงที่มีของเล่นน่ารักน่ารักจิ๋วๆน่ารักมากค่ะ พี่มิลันนะคะจะจะ บอกน้องๆว่าถ้ามาญี่ปุ่นต้องนั่งเครื่องบินมานะคะ มาม่า
สวัสดีค่
อ่าสวัสดีครับ
ะ พี่มิพี่หญิงนะคะ
พี่ปั๊บครับ
วันนี้เราสองคนจะพาเที่ยวค่ะ
ครับ เราก็จะอยู่กันที่ชิราคาวาโกะนะครับ เป็นหมู่บ้านมรดกโลกที่เอ่อญี่ปุ่น ตอนนี้ก็อากาศดี อุณหภูมิน่าจะประมาณสักสิบต้นๆองศาแต่แดดร้อน
We find ourselves
แต่แดดร้อนแดดแรงฟ้าสวย
นะครับฟ้าสวยมาก รอบหน้าเราจะลองดูกันในช่วงของหิมะตกว่ามันจะเป็นอย่างไร ถ้ามีโอกาส ไป วันนี้เราเดินชมกัน
No path carved out for us now. The brush is thick.
อ่ะสวัสดีครับ เราก็กลับมาอยู่กับรายการพี่หญิงพี่ปั๊บพาเที่ยวกันต่อนะครับ เอ่อตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสะพาน อันนี้ชื่อสะพานอะไรไม่รู้ แต่สวยดี ลองดูเลยครับ
ป๊าป๊า
อ่า
กลับไปอยู่ต่อกับพี่หญิงก่อน
อ่า แล้วก็ต่อไปเชิญไปอยู่ต่อกับพี่หญิงได้เลยครับ
โอเคค่ะ เรากำลังจะเดินไปที่บ้านหลังนั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่มิลันพาเที่ยวนะคะ พี่มิลันนะคะ จะวิ่งไปทางนู้นนะคะ วิ่งไปทางนี้นะคะ และพี่มิลันจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ดูนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศนะคะสวยสวยนะคะ ตอนนี้นะคะ พี่มิลันจะวิ่งกลับไปนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศข้างบนนะคะเป็นอย่างนี้ค่ะ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ช่วงหน้ามาลุ้นกันเลยว่า พี่มิลันจะพาไปเที่ยวไหน นะคะ
ขึ้นรถไหมคะ
กลับมาอยู่ต่อกับพี่มิลันพาเที่ยว พี่มิลันนะคะ จะพาไปดูปลาห้าจุดสองนิ้วนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ แต่แม่พี่มิลันค่อยพามาดูนะคะ เราจะไปดู จะไปดู รถที่ญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นใช่ไหมคะ
ถ่ายขึ้นไปมันคงสวยดีเนาะ
มามาขอหยุดตรงนี้ก่อน
อ่า ตรงนี้สวย
เห็นใช่ไหมคะ พี่มิลันเอาดูให้ค่ะ นี่นะคะคือรถที่ญี่ปุ่นนะคะ เห็นใช่ไหมคะ นี่คือรถที่ญี่ปุ่นนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ทะเบียน เจ็ด หกเจ็ด แปดสี่นะคะ พี่มิลันจะขึ้นไปแล้วนะคะ จะเป็นซากุระแบบนี้นะคะ เห็นใช่ไหมคะ ซากุระสวยใช่ไหมคะ เหมือนมารุโกะที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ มารุโกะนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่น นะคะ มาริโกะ มารุโกะนะคะ เป็นตัวการ์ตูนที่น่ารักมากค่ะ
ไปหาพี่มูลก่อนลูก
วันนี้นะคะ มารุโกะจะ ออกมาแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่มิลันพาเที่ยวนะคะ พี่มิลันนะคะ จะพาไปดูปลาที่เป็นธงนะคะ เดี๋ยวพี่มิลันพาไปดูเลยค่ะ ตามพี่มิลันมาเลย พี่มิลันนะคะ จะพาไปดูเลยนะคะ ปลาธงนะคะ ปลาเป็นธงนะคะ พี่มิลันนะคะ จะ พาไปดูนะคะ พี่มิลันจะปีนขึ้นไป เห็นนะคะ
ระวังตกนะลูก
พี่มิลันนะคะ จะเดินไปให้ดูนะคะ อยากดูปลาให้ชัดๆอะ
อ่ะ ตรงนี้แหละลูก ชัดแล้ว
ไม่ มันเล็กเกินไป
ในจอมันเล็กเพราะว่าจอมันเล็กลูก แต่พอเข้าไปอยู่ในกล้องมันก็จะใหญ่ขึ้นลูก อ่ะ เอาไปเลย
อันนี้นะคะ คือปลาที่เป็น หกจุดสอง นิ้วแบบใหญ่นะคะ เป็นธงนะคะ พี่มิลันจะให้ดูก้อนหินที่พี่มิลันเดินอยู่นะคะ ก็จะมีเงาของพี่มิลันด้วยนะคะ
โอเคค่ะ พี่มิลันเดินกลับไปดีๆนะคะ
พี่มิลันนะคะ
ระวังนะคะ
จะให้ดูต่อนะคะ
พี่มิลันเดินชิดขวาหน่อยไหมคะ
ชิดขวานะคะ
มันจะมีบางหินที่มันไม่แข็งแรงก็แก๊กก็แก๊กพี่ระวังระวังนะคะ
เรา ค่ะ เจอ
มาไป เดินข้างล่างนี้ค่ะ เออ
พี่มิลันนะคะ จะให้พาไปดูนะคะ จะเป็นรถนะคะ รถอีกแบบหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นรถทะเบียนแบบนี้นะคะ เห็นใช่ไหมคะ
Come on มิลัน
โอเคค่ะ พี่มิลันนะคะ จะให้ดู ให้ดูนะคะ ให้ดูแม่ของพี่มิลันนะคะ แม่พี่มิลันเป็นอย่างนี้ค่ะว่าอยู่กับพี่มิลันพาเที่ยวนะคะ พี่มิลันนะคะ จะให้ดูแขกรับเชิญนะคะ ชื่อคุณปั๊บนะคะ จะเป็นพ่อ ของ พี่มิลันนะคะ แกะ ตอนนี้นะคะ ยังบำรุงร่างกายนะคะบำรุงร่างกายนะคะ ยังน่าอยู่
เหยียบขึ้นมาค่ะ
เหมือนเดิมนะคะ ขอโทษค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
มันหลุดมือ
มันหลุดมือได้ไงอะคะลูก
เมื่อกี้หนูจะทำแบบนี้แต่มันจับไม่ถนัดมันก็หลุดลงไป พี่มิลันนะคะจะพามาดูปลาหกนิ้วนะคะ ปลาหกนิ้วจะใหญ่ประมาณนี้นะคะพี่มิลันให้ดูค่ะ ใหญ่ประมาณนี้นะคะ เห็นใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เป็นปลาที่ใหญ่มากค่ะ นี่นะคะคือปลานะคะที่ใหญ่มากค่ะมันอยู่ในน้ำอยู่นะคะมันกำลังกินอาหารอยู่ค่ะอันนี้คือปากของมันนะคะ มันมีอยู่สองตัวค่ะตัวหนึ่งหางมันอยู่ใต้สะพานอีกตัวหนึ่งหางมันอยู่ออกมาแล้วค่ะ เห็นนะคะ ที่มันอยู่ ใต้นี่นะคะ ต่อไปพี่มิลันจะให้ เชิญแขกรับเชิญนะคะคุณปั๊บค่ะ พี่มิลันจะให้ดูเลยนะคะ
ให้ดูอะไรคะ สวัสดีครับ เป็นพี่ชายของน้องมิลันครับ
ค่ะ
จะให้ดูอะไรคะ
วันนี้นะคะ พี่ปั๊บ
ครับ
จะให้หนู ช่วยหนูถ่ายรายการได้ไหมอะคะ
ถ่ายอะไรดีล่ะครับ
วันนี้นะคะพี่ปั๊บจะให้ จะช่วยพี่มิลันถ่ายรายการนะคะ อ่ะ พี่ปั๊บช่วยหนูหน่อยนะคะ
อืม
ตอนนี้นะคะพี่มิลันก็ได้ให้พี่ปั๊บนะคะ ช่วยถ่ายรายการให้แล้วนะคะ รายการนะคะ จะประมาณเป็นอย่างนี้นะคะ เชิญดูตรงนี้นะคะจะมีปลาเล็กๆจิ๋วๆตรงนี้ค่ะเห็นใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นบ่อน้ำ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงเรียกว่าเป็นท่อน้ำทิ้ง
ใช่ค่ะ
เอ่อ ของที่นี่จะน้ำใสจน จนปลาอาศัยอยู่ได้ครับ
เมื่อกี้นะคะเห็นใช่ไหมคะปลานะคะมันกระเด้งดึงดึงดึงโอเคไหมคะ
ดูสิ
เห็นนะคะน้ำมันจะค่อยๆใสมากเลยนะคะ
อ่า เดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อค่ะ
จนปลามันอยู่ได้นะคะตามพี่มิลันมาเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของบ่อนะคะ อันนี้จะใบไม้เต็มเลยนะคะ นี่คือน้ำตกนะคะ น้ำตกอันเล็กจิ๋วตรงนู้นนะคะดูนะคะน้ำตกอยู่ตรงนู้นนะคะ ตามพี่มิลันมาต่อเลยค่ะ อันนี้นะคะคือน้ำที่มันตกลงมาจากทางฝั่งนี้นะคะพี่มิลันนะจะพาไป ตามพี่มิลันมาเลยค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะคืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ พี่มิลันจะจะให้ดูบ่อนะคะ บ่อน้ำนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่นี่นะคะบ่อใสใส ตรงไหนก็ใสมากค่ะ พี่มิลันนะคะ เคยไปดำน้ำที่เกาะพม่านะคะ เห็นปลาดอลลี่ด้วยค่ะ ปลาดอลลี่สวยสวยนะคะ
แล้วเดี๋ยวไว้จะเอามาให้ดูกันเนาะ
ที่ ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่มิลันเอามาให้ดูนะคะ ครั้งหน้านะคะ จบกับรายการพี่มิลันพาเที่ยวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รายการก็จบขึ้นไป